หลังจากที่สิงห์บลูเชลซีสามารถบุกไปเก็บชัยชนะในศึกฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเหนืออัสตานาทีมจากคาซัคสถานโดยสกอร์ สามหนึ่ง ทำให้ตอนนี้สิงห์บลูเชลซีสามารถการันตีการผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพร้อมคว้าชัย ห้า นัดรวดเก็บเพิ่มเป็น สิบห้า คะแนน รั้งจ่าฝูงในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกในตอนนี้ ประเด็นสำคัญในเกมนี้นอกจากเรื่องของผลการแข่งขันแล้วก็ผลงานของเหล่าดาวรุ่งทั้งหลายที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นคือแมตช์นี้นะครับถือว่าเป็นเกมเยือนในฟุตบอลยุโรปที่สิงห์บลูเชลซีต้องเดินทางไกลที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสร เพราะหากวัดระยะทางจากสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์ประเทศอังกฤษรังเหย้าของสิงห์บลูเชลซีแล้วนั้น ระยะทางเนี่ยมากถึง สามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ไมล์กันเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าสิงห์บลูเชลซีต้องเดินทางแบบไปกลับจะกินระยะทางมากถึง หกพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ไมล์กันเลยทีเดียวนะครับแถมอากาศที่อัสตานาประเทศคาซัคสถานยังหนาวถึงขั้นลบสิบองศาเซลเซียสอีกด้วยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือแฟนบอลสิงห์บลูเชลซีหลายคนพวกเขายังอุตส่าห์เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากลอนดอนประเทศอังกฤษ เพื่อเดินทางไปให้กำลังใจทีมรักแบบติดขอบสนามถึงประเทศคาซัคสถาน แม้ว่าระยะทางจะไกลแล้วก็อากาศจะหนาวเหน็บแค่ไหนแต่ด้วยผลงานของทีมรักตอนนี้บวกกับใจมันรักไกลแค่ไหนก็ไม่สำคัญจริงๆครับ โอเคเลยครับเมื่อแฟนๆใจถึงพึ่งได้ขนาดนี้สิงห์บลูเชลซีเองนะครับก็มีการมอบของขวัญตอบแทนให้กับแฟนบอลกลุ่มนี้เป็นพิเศษโดยการลงทุนทำพวงกุญแจแบบพิเศษให้ โดยพวงกุญแจนะครับก็ได้มีข้อความว่าเดินทางข้ามแผ่นดินและท้องทะเลจากสแตมฟอร์ดบริดจ์สู่อัลมาตี สามพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ไมล์นะครับแน่นอนครับว่าการแสดงออกถึงความใจถึงพึ่งได้ทุ่มเทเพื่อให้กำลังใจทีมรักแบบติดขอบสนามแบบนี้มันก็บ่งบอกว่าตอนนี้แฟนๆสิงห์บลูเชลซีพวกเขาทุ่มเทแล้วก็ให้ใจต่อทีมรักของพวกเขามากแค่ไหนไม่ต่างกับสถานการณ์ภายในทีมของสิงห์บลูเชลซีตอนนี้ที่ทั้งสภาพจิตใจความทุ่มเทแล้วก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของนักเตะและทีมงานตอนนี้มันยอดเยี่ยมมากๆเช่นเดียวกันครับจะเรียกได้ว่าสปิริตของทีมเชลซีตอนนี้ทั้งแฟนบอลแล้วก็ภายในสโมสรยอดเยี่ยมจริงๆครับและนี่ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นจากเกมล่าสุดที่ผมหยิบยกมาฝากกันพอให้แฟนๆสิงห์บลูเชลซีได้ยิ้มตามกันก่อนที่จะเจอโปรแกรมเกมลีกที่เตะกันแบบถี่ยิบก่อนสิ้นปีนี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือหากเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากจะ support ช่องของพวกเราก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Super Thanks ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ